อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนเลยนะคะ ก็จะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ ที่มีดีกรีสูงกว่า 2 นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนี้นะคะ เราก็จะต้องมาทบทวนก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้ความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องทบทวนเลยก็คือเรื่องเลขยกกำลังนะคะ ก็จะเป็นพวกกำลังสามต่างๆนะคะ ว่ากำลังสาม ถ้าเลขเนี้ยกำลังสามนะคะ จะได้เท่าไหร่ ซึ่งมันจะช่วยในการแยกตัวประกอบนะคะ ให้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เลขยกกำลังก็จะเป็นจำพวกกำลังสามนะคะ อย่างเช่น เลขยกกำลังที่เป็นกำลังสามนะคะ อย่างเช่น 1 ยกกำลังสามเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 ยกกำลังสามก็หมายถึง 1 คูณกัน 3 ตัวนะคะ 1 คูณ 1 คูณ 1 นะคะ 1 คูณ 1 คูณ 1 ก็จะได้ 1 นั่นเองนะคะ ต่อไป 2 ยกกำลังสามก็คือ 2 คูณกัน 3 ตัวนะคะ 2 คูณ 2 คูณ 2 นะคะ ก็คือเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ลองคิดเองดูนะคะ ว่าตรงกับของอาจารย์ไหมนะคะ 3 ยกกำลังสามนะคะ ก็คือจะได้ 27 นั่นเอง 4 ยกกำลังสามก็จะได้ 64 นั่นเองนะคะ ต่อไป 5 ยกกำลังสาม 125 6 ยกกำลังสาม 6 ยกกำลังสามก็จะได้ 216 7 ยกกำลังสาม 343 8 ยกกำลังสาม 512 นะคะ ถ้าเราจำได้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราแยกตัวประกอบได้เร็วขึ้นนะคะ 9 ยกกำลังสามเท่ากับ 729 10 ยกกำลังสามก็ 1,000 นั่นเอง นักเรียนก็ลองไปดูก่อนนะคะว่าเลขยกกำลังสามที่เหลือเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ไปเรื่องที่2นะคะที่เราจะต้องทบทวนก็คือสมบัติของเลขยกกำลังนะคะซึ่งจะเป็น สมบัติที่เป็นการกระจายเลขชี้กำลังนะคะที่เป็นผลคูณก็คือ a กับ b คูณกันนะคะทั้งหมดยกกำลัง3เราก็จะกระจายได้เป็น a ยกกำลัง3คูณด้วย b ยกกำลัง3มันก็คือการกระจายเลขชี้กำลังนะคะเข้าไปในแต่ละตัวนั่นเองนะคะ อย่างเช่น 2x ทั้งหมดยกกำลัง3เราก็จะกระจายได้เป็น2ยกกำลัง3คูณด้วย x ยกกำลัง3นะคะหรือ2ยกกำลัง3เมื่อกี้ก็คือ8นะคะ x ยกกำลัง3ก็เหมือนเดิม แบบนี้นั่นเองหรือไม่ถ้าสมมติว่ามาในรูปแบบของการคิดเลขเลยนะคะจะเป็นเลขเลย 27x ยกกำลัง3เราก็จะเข้าใจได้ว่า27เนี่ยก็คือเกิดจาก3คูณกันอยู่3ยกกำลัง3นะคะ x ยกกำลัง3เราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบของวงเล็บแบบนี้ได้นะคะก็จะเป็น 3x ทั้งหมดยกกำลัง3ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะคะเราก็จะสามารถ คิดได้ ไปที่เราจะทบทวนนะคะก็คือการดึงตัวร่วมนั่นเอง ดึงตัวร่วมให้อยู่ในรูปแบบของ ab บวกกับ ac นะคะจะเท่ากับ a คูณด้วย b บวก c นั่นเองก็คือ เราดูว่า พหุนามเนี่ยเหมือนกันที่ตัวไหนนะคะเราก็ดึงตัวนั้นออกมาอย่างเช่นอันนี้ a กับ a เหมือนกันก็ดึง a ออกมานะคะเหลือ b บวกกับ c นั่นเอง ตัวอย่างเช่น 10y บวกด้วย5ก็จะเท่ากับ มันจะมีเลข10กับเลข5นะคะคือ y มันไม่ได้ซ้ำเราไม่สามารถที่จะดึง y ออกมาได้นะคะเราจะต้องดึงที่เป็นตัวเลขมาก็คือ10กับ5เนี่ยอะไรเป็นตัวประกอบของ อะไรเป็นตัวประกอบร่วมกันนะคะก็คือแม่5นั่นเองนะคะ5คูณอะไรได้10ก็คือ5 2 10เหลือ y แล้ว5คูณอะไรได้5ก็คือ1นั่นเอง เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะวิธีการสังเกตว่าเราดึงตัวร่วมถูกไหมนะคะให้เราคูณเข้ากลับไปเหมือนเดิมนะคะ คูณเข้าก็ลองเอา5นะคะคูณกับ 2y แล้วก็เอา5คูณกับ1ก็จะได้ลองคูณเข้าไป5คูณ2ก็เป็น 10y นะคะ5คูณ 2y ก็จะเป็น 10y 5คูณ1ก็จะได้5นะคะ ถ้าคูณกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นะคะแสดงว่าเราดึงตัวร่วมได้ถูกแล้วนะคะ ต่อไป 8x ยกกำลังสองบวกด้วย 4x นะคะ เวลาเราดึงตัวร่วมนะคะ เราก็ต้องดูว่า 8x ยกกำลังสองเนี่ย 8x ยกกำลังสองบวก 4x เนี่ยอะไรที่เราสามารถดึงได้นะคะ ถ้าเราดูเนี่ย 8x มันก็จะมีทั้งตัวเลขและตัวแปรนะคะ อันนี้ก็มี x เหมือนกันนะคะ แสดงว่าเราจะต้องดึง x ออกมาด้วยนะคะ นอกจากตัวเลขแล้ว วิธีการดึง x ออกมานะคะ ก็คือเราจะต้องดูว่า ตัวแปรเนี่ยมีเลขชี้กำลังเท่าไหร่นะคะ เราเอาเลขชี้กำลังที่น้อยสุดนะคะ ดึงออกมา อันนี้มียกกำลังสอง อันนี้ยกกำลังหนึ่ง แสดงว่าเราต้องเอา x ออกมาแค่ตัวเดียวนะคะ ทีนี้ดูตัวเลขก่อน 8 กับ 4 นะคะ อะไรที่หาร 8 กับ 4 ได้ลงตัวนะคะ ก็คือเลข 4 นะคะ x เราจะดึง 4x ออกมา 4x ออกมานะคะ ทีนี้ 4 คูณอะไรได้ 8 ก็ 4 คูณ 2 ได้ 8 นั่นเอง x มีอยู่แล้วข้างนอกตัวหนึ่ง แสดงว่าข้างในก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะมันยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ทีนี้ 4x คูณอะไรได้ 4x ก็คูณกับ 1 ก็จะได้ 4x ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ เราก็ลองคูณเข้าใหม่นะคะ 4 คูณ 2 ได้ 8 x คูณ x ได้ x ยกกำลังสองนะคะ 4 คูณ 4x คูณ 1 ก็ได้บวก 4x นะคะ แสดงว่าถ้าได้แบบนี้เราดึงตัวร่วมได้ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไป x ยกกำลังสองลบ 5x นะคะนักเรียนลองทำดูก่อนนะคะ หยุดคลิปของอาจารย์นักเรียนลองทำดูก่อน 2x ยกกำลังสองลบ 6ลองหยุดคลิปของอาจารย์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยพอนักเรียนทำเสร็จเนี่ยนักเรียนก็ค่อยมาเล่นใหม่นะคะ เพื่อดูว่าเราเนี่ยทำได้ไหม ทีนี้ x ยกกำลังสองลบ 5x นะคะ ก็คือเวลาเราดึงตัวร่วมเห็นไหมว่า อันนี้ก็มี x อันนี้ก็มี x นะคะ x ที่ยกกำลังน้อยที่สุดก็จะต้องเป็นอันนี้ก็คือยกกำลังหนึ่งเราจะต้องดึงไอที่มีเลขชี้กำลังน้อยที่สุดนะคะ ก็คือ x x ข้างหน้ามีแล้วหนึ่งตัวนะคะ จะต้องถ้าจะให้เป็นยกกำลังสองเราก็ต้องมี x อีกหนึ่งตัวนะคะตามด้วยลบ x x คูณอะไรถึงจะได้ 5x x ก็ต้องไปคูณกับ 5 นะคะ ต่อไปอันนี้ก็จะดึงตัวร่วม x เราจะไม่ดึงแล้ว เพราะว่าอันนี้มันไม่มี x นะคะเราก็ต้องดึงตัวร่วมที่เป็นตัวเลขอันนี้นะคะ 2 กับ 6 อะไรที่หารลงตัวบ้าง ก็คือเลขแม่ 2 นั่นเองนะคะ เราก็จะดึง 2 ออกมา 2 คูณอะไรถึงจะได้ 2x กำลัง 2 2 ก็ต้องคูณกับ 1x ยกกำลัง 2 แต่ 1 เราไม่นิยมเขียนนะคะ ลบด้วย 2 คูณอะไรได้ 6 ก็คือ 2 คูณ 3 ได้ 6 เสร็จแล้วค่ะ ยังไงกันบ้างคะกับการทบทวนนะคะ นักเรียนอย่าลืมจดลงไปในสมุดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาส่งตอนที่เรามาเรียนที่โรงเรียนนะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์